ขอถามสาระนะครับถ้างูจงอางอยู่ในประเทศจีนมันจะกลายเป็นงูจงเหวินไหมครับ เข้าสู่ช่วงยี่สิบบาทคำทุกโดนานนานทีมารีบโดก่อนหมดเขตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิ้งจกเข้าเส้นจัด
ไอ้สัส งูจงเหวินพ่อ
แม่ร้อยหนึ่งบอกคมยี่สิบอมทุก ข่าวด่วนฝุ่น อร่อยไหมเอลูก
อร่อยครับ
อร่อยก็ดีแล้วล่ะลูกพ่อกับแม่นั่งแท้จิ้งจกกับข้าวจิ้มเกลือลูกกินเยอะๆนะ แม้วันนี้ลงทุนจังนะทาสีซะทั่วทั้งตัวเลย แม้แต่ฟันก็ไม่เว้น
เดี๋ยวไอ้สัตว์ คนที่อะไรแท้จิ้งจก
เออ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 ไลฟ์ไม่ตรงปกเออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ลุงเอแต่งธีมอวตารบวกอุลตร้าแมนชื่อธีมอวตาร
พ่อกับแม่พ่อกับแม่แท้จิ้งจก
อันนี้ออไม้หรืออ้อดิบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เครื่องหมายสี่แม่มึง ลุงเอครับแนะนำให้เอาเจลลี่จีบีดห่อสีฟ้าผสมกับจีบีดป่องฟ้าโครตอร่อยลองดู
ไอ้เหี้ยพ่อกับแม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมขมับจะมีแฟนดีๆได้เพราะกดไลค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ กินเข้าไปครับกินเข้าไปเยอะๆกินทั้งอาหารกินทั้งยอดรีบๆกินเข้าไปนะจะได้ติดคอตุยไวๆ ลุงครับระเบิดมาตู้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 